สวัสดีค่ะน้องๆทุกคน วันนี้นะคะพี่ไอก็มีวิธีการดูแลรักษาหนังสือแบบง่ายๆมาฝากกันค่ะ การดูแลรักษาหนังสือแบบง่ายๆในวันนี้นะคะ ก็คือการห่อปกหนังสือค่ะ เหมาะสำหรับน้องๆนะคะ ที่รักหนังสือและชอบในการอ่านหนังสือค่ะ วิธีนี้นะคะจะเป็นอีกวิธีหนึ่งค่ะ ที่ช่วยดูแลรักษาหนังสือของน้องๆไม่ให้ชำรุดแล้วก็ยังดูใหม่อยู่เสมอค่ะ ค่ะ เราก็มาดูอุปกรณ์ในการห่อปกหนังสือกันดีกว่านะคะ ก็มีหนังสือที่น้องๆต้องการจะห่อค่ะ มีคัตเตอร์ค่ะ ไม้บรรทัดเหล็ก กรรไกรค่ะ บัตรหรือการ์ดแข็งๆค่ะ สกอตเทปค่ะ แล้วก็ม้วนพลาสติกที่นำมาห่อนะคะ เราก็มาเริ่มขั้นแรกกันเลยดีกว่านะคะ ขั้นแรกค่ะ เราก็ใช้ม้วนพลาสติกที่เรามีอยู่นะคะ กับหนังสือค่ะ นำหนังสือนะคะ มาวัดขนาดกับแผ่นพลาสติกที่เรามีนะคะ โดยที่ให้ แผ่นพลาสติกนะคะ ออกไปจากขอบหนังสือด้านละสองนิ้วทุกด้านนะคะ แล้วก็ใช้ไม้บรรทัดเหล็กของเราวัดเลยค่ะ <coughs> ทุกด้านนะคะ ก็คือด้านละสองนิ้วค่ะ ใช้มีดคัตเตอร์นะคะ กรีดลงไปตรงๆ มีดคัตเตอร์อันนี้นะคะ กรีดลงไปตรงๆอ่าฮะมีดคัตเตอร์นี่ก็ต้องใช้แบบคมหน่อยนะคะ สำหรับน้องๆนะคะที่ยังเล็กอยู่นะคะ ก็อาจจะให้ผู้ปกครองหรือ พ่อแม่นะคะ ช่วยทำให้ก็ได้ค่ะ เมื่อพี่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้ เมื่อเราพาดหนังสือเราลงไปนะคะ มันก็จะพอดีค่ะ นี่ค่ะ ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ จากนั้นเราก็ นำหนังสือเข้าไปใส่ในแผ่นพลาสติกแบบนี้ค่ะ และพับทั้งสองด้านนะคะ ทั้งหน้าปกและหน้าหลังนะคะ โดยที่พับแผ่นแผ่นพลาสติกนะคะ เข้าไปค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะ แล้วก็รีดให้เรียบค่ะ เรียบที่สุดเท่าที่เราทำได้เลยนะคะ ต่อไปแล้วก็ด้านหลังค่ะ ด้านหลังก็รีดให้เรียบนะคะ เราต้องดึงให้มันตึงๆนะคะ หนังสือจะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เมื่อเรารีดหนังสือออกมาเป็นแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ถ้าสมมุติว่าด้านหัวกับด้านท้าย มันยังยาวเกินไปสำหรับหนังสือของเรานะคะ เราก็ใช้ไม้บรรทัดวางลงไปเลยค่ะ แล้วก็เอามีดคัตเตอร์ที่เรามีอยู่ ตัดมันออกไป น้องๆต้องระวังมีดคัตเตอร์ให้มากๆนะคะ ระวังจะบาดมือค่ะ ต้องอยู่ในการดูแลของผู้ใหญ่นะ อ้าว อีกด้านหนึ่ง ตัดออกไปเลยค่ะ ตอนนี้ขนาดมันก็พอเหมาะแล้วนะคะ พอเหมาะแล้วเราก็ จะมากรีด กรีด ด้าน ก้นนะคะ ด้านก้นตรงนี้ ด้านท้าย แล้วก็ด้าน ด้านบนตรงนี้นะ แล้วก็กรีดเป็น สี่สิบห้า องศา ทั้งสองด้านนะคะ กะกะเอานะคะ สี่สิบห้า องศา กะกะเอาได้ค่ะ ทั้งสองด้านเลยนะ อ้าว ด้านนี้ด้วย กรีดให้ระวังที่สุดเลยนะคะ จากนั้นก็ใช้กรรไกรค่ะ กรรไกรอันนี้นะ กรรไกรตัดออกไปเลย อืม ตัดทั้งหัวทั้งท้ายทิ้งไปเลยนะคะ ไม่ต้องเก็บไว้ โอเคค่ะ เราก็จะได้มาเป็นแบบนี้นะคะ เป็น สี่สิบห้า องศาทั้งสองด้าน โอเคค่ะ เมื่อออกมาเป็นแบบนี้เนาะ ก็ตกแต่งด้านบนกับด้านล่างให้เท่ากันค่ะ ก่อนที่เราจะพับมันลงไปนะคะ ดูให้มันเท่ากันก่อน โอเค ได้มาเป็นแบบนี้ เราก็เอาสกอตเทปนะคะ สกอตเทป มาแปะไว้ด้านหนึ่งก่อน ต้องการให้แน่นหน่อยก็แปะสองอันเลยค่ะ อืม อ่า ด้านหน้าเรียบร้อย กรีดค่ะ แล้วก็มาเอาสกอตเทปแปะด้านหลังเนาะ <coughs> พยายามแปะให้มันบีบให้มันแน่นๆไว้นะคะ เพราะเดี๋ยวมันจะ ตอนเปิดแล้วมันจะไปพองตรงอกสันได้ โอเค จากนั้นก็พับ ด้านที่เหลือลงไปค่ะ พับลงไปแล้วกรีดให้แน่นๆนะคะ แล้วก็แปะสกอตเทปลงไปค่ะ เราก็จะได้สำเร็จออกมาเป็นแบบนี้นะคะ สอง เสร็จแล้วเห็นไหมคะน้องๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ มันทำให้หนังสือของน้องๆนะคะ มีคุณค่าแล้วก็น่าเก็บรักษา หนังสือที่น้องๆรักก็จะอยู่กับน้องๆไปนานๆเลยค่ะ ยังไงน้องๆก็ลองเอากลับไปทำดูที่บ้านนะคะ เอ่อ เป็น วิธีที่สามารถกลับไปทำเองที่บ้านได้ง่ายๆเลยค่ะ วันนี้พี่ไอก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย